สปาที่ดาราแกรมมี่มาเยอะที่สุด ดูแลผิวนวดแก้ปวดเมื่อยในงบ แปด แบงค์แดงมีทอน จิแก๊บบอกต่อ สปาลับในตึก GMM Grammy บัตรแล้วกดลิฟต์ขึ้นมาชั้น
แลก
เอ เอ ได้เลย ที่นี่คือซิงสปาเขาเปิดมาถึง เก้า ปีแล้วทุกคน ศิลปินดาราจะมานวดผ่อนคลายบ่อยมาก ก่อนทำเขามีให้บอกอารมณ์ของเราวันนี้ และอยากให้พนักงานคุยกับเราแค่ไหน จิชอบมากดูใส่ใจลูกค้า ช่วงนี้เมื่อยมากจิเลยขอนวดแบบ สอง ชั่วโมง เริ่มด้วยการทำสครับผิวก่อน เป็นตัว golden ช่วยเติมคอลลาเจนให้กับผิวชุ่มชื้นและนุ่ม พี่เขานวดดีเพลินจนหลับเลยแถมมีวิวสวยๆแบบนี้ หรือใครอยากปิดผ้าม่านก็ได้นะ เสร็จแล้วไปล้างตัวมานวดคอบ่าไหล่ต่อ เขาจะคอยถามตลอดว่าปวดตรงไหนเจ็บไหม คลายเส้นจุดที่ตึงอย่างของจีที่แขนคือปวดมากและบ่าแข็งมาก ตอนนวดก็คือเจ็บ แต่ว่าพอนวดเสร็จก็คือเบาขึ้นมาก คลายไปได้เยอะเลย ส่วนแฟนจีเขาเจ็บที่กล้ามและแขนก็สามารถเลือกนวดเฉพาะจุดได้ด้วย มาที่นี่คือรู้สึกว่าเขาให้บริการแบบพรีเมียมจริง และจีมีโปรพิเศษให้คนที่ดูคลิปนี้ นวดคอบ่าไหล่และสครับผิวแค่ เจ็ดเก้าศูนย์ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น แค่แจ้งว่ามาจากจิแก๊บหรือแคปหน้าจอนี้ไปยื่นหน้าเคาน์เตอร์ได้เลย แนะนำให้จองล่วงหน้านะเพราะบางวันคนมาเยอะจริง